สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดใน ช่วงแรกค่ะของมื้อวันที่ 24 นะคะ เดือนกรกฎาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพาพี่น้องมาท่องสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่โคราชนะคะ พี่น้องคะแนวทางของปู่โคราชงวดที่ผ่านมาเนาะปู่ละไหลาง 61เด้อพี่น้องเด้อ ผิดไปแต้มหนึ่งนะคะพี่น้องคะผิดไปแต้มหนึ่งมื้อนี้ก็ติดตามคือเก่านะคะสำหรับแนวทางของปู่โคราชปู่บอกว่าคลิปนี้เนาะหาเทียมันไปเล่าก่อนกะนำไปพิจารณาตำราพร้อมแต่ว่าที่จริงปู่เราให้ของวันที่1สิงหาคมค่ะ พี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้ของปู่โคราชค่ะสิได้มาเป็นตัวใดไปเรามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่
<laughs> มื้อนี้มาเอาแนวทางจิ
<laughs> มาถามเบิ่งแนวทางนี่แหละค่ะปู่คะ
บ่งวดมันหันมันก็บ่ถูกเด้เนาะ
ค่ะ
ให้16กับ ให้61กับ71เนาะ
ค่ะปู่
ไปออก626เนาะ
แม่นค่ะ
อ๋อมันสีเรียกบ่แตก อยู่บ่ไกลอยู่ใกล้ๆ
ค่ะ
แต่ว่าตีบ่ได้ว่านี่ แต่ว่าเลขเราปูมือ วันเท่าไหร่เนาะวัน 24ถึงเด้มึงเอาเลย
24
เออวัน24ก็ถือกัน91ก็ถือว่า
ก็ไว้ๆนี่ตัวแม่นบ่ค่ะปู่
ฟังไว้นี่จ้ะ
อาทิตย์วันหนึ่งหั่นเนาะค่ะปู่
แม่นเร็วๆนี่น่ะเมื่อวานนี่ปู่ก็หันให้เขาเจ้า14มันออก40ว่ะ
ค่ะ 4004ล่ะค่ะเมื่อวาน
ผิดพลาดเมื่อวานนี่ผิดพลาด
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เข้าพอได้อยู่ได้เด็กเล่าก็ได้
ค่ะปู่
แต่ว่าเวลาผู้ให้มันไปมันบ่ถึงเนาะมันบ่ล่ะ
ค่ะ
เมื่อบ่ให้บัดออกจังซี่นะ
มันก็ ธรรมดาล่ะค่ะปู่ก็มีเขามีหลุดเนาะค่ะปู่เนาะ
ปู่ก็เลยมึงดีๆก็ดอกก็สิให้ซั่นดอก
ค่ะ
เอาเลข รัฐบาลไทยเนาะ
ค่ะปู่
รัฐบาลไทย แต่ว่าปู่ขอเพิ่นอยู่ดอกมื้อคืนแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้เลขนี่ เพิ่นเฮ็ดให้งามอยู่ดอกเดี๋ยวปู่สิส่งให้มึงทีหลัง
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดให้งามอยู่แต่ว่า มื้อคืนก่อนนั่น ปู่ก็ บำเพ็ญไปเรื่อยๆฮอด จนดึกพุ่นล่ะ
ค่ะ
จนเวลาโอ้สิมี น้ำใสจะไปบิณฑบาตบ่ทันเด้ปู่ก็เลยแต่งตัวสินอนพักผ่อน จังได๋เดี๋ยวไปเห็นเลข14วัน
14ติค่ะปู่
เออ เดี๋ยวไปเห็นเลข14มันสิมาของเพิ่นบ่ปู่ว่ามันสิมาของเพิ่นบ่
ค่ะ
ผมยังสงสัยอยู่เด้ แต่ว่าเลขงามๆ14น่ะ
ค่ะปู่ เห็นตัวเดียวนี่เนาะค่ะปู่
แม่น
อืมค่ะปู่
ลองมึงตัวประเจียวมันออกข้างล่างนี่บ่แน่นอนเด้เนาะ
แม่นอยู่ค่ะปู่คะเดี๋ยวมันมา
เขียนมา
ค่ะ
แต่ว่างวดบางหันปู่บ่เสียเพิ่นจะซื้อเด้มึงแบบเลย
ค่ะ
ปู่ก็บำเพ็ญแบบนี้ล่ะเพิ่นไม่ได้ปู่เห็นเลข324แม่ปู่บ่เสียเพิ่นแม่
โอ้ยเนาะค่ะปู่เสียดายแท้
ปู่เว้าปู่ก็เสียดายคักว่าเอ๊ะปู่ว่าเอ๊ะสักเก่าขันเฮ็ดให้เป็นโตสิบ่ใครออกนะปู่ว่านะ
ค่ะ
แต่ว่าจังได๋ออกอีหลีบัดนี้
อืม
โอ้แปลกเว้ย
ค่ะปู่
เพิ่นละมาให้ปู่แบบใหม่ๆไปเรื่อยนะ
ค่ะ
วันนี้มันไม่เห็นเป็นโตมันก็มันง่ายก็เป็นโตเนาะมันบ่ได้ตียากเนาะ
ค่ะปู่
จังได้เห็นเลข3 2 4เอ๊ะเลขพี่เลขน้องมันสิออกอยู่บ่ปู่ว่า
ค่ะ
ออก3ตัวอีหลีตรงๆซ้ำแหม
อืม
เสียดายว่ะ
ค่ะปู่อีหลี
แล้วเอาไหมคันเพิ่นมาบอกแบบนี้ก็ปู่สิบอกดอก
ค่ะปู่ได้ค่ะ
แต่ว่าอัน ที่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดให้ปู่เห็นมันเป็นเลข14แหละ
ค่ะปู่ค่ะ
แต่ว่าเลขเทวดาปู่ขอเลขหยดน้ำตาเทียนนั่น ปู่มันคล้ายๆ6 61แหมมึงเหรอเว้ย
ค่ะ
เอา
61หมดที่ค่ะปู่คะ
ว่าเป็น61แหละพุทธเดี๋ยวมึงว่ามันเป็น61เนี่ยเดี๋ยวปู่สิส่งให้มึงดอก
ค่ะ
เป็นเลขตัวเดียวแต่ว่าเลขตัวเดียวแต่ว่ามี2ตัวอยู่นำกันนะ
ค่ะ
เอาลองมึง2ตัวนี่ล่ะ
14กับ61นะคะปู่
แม่น
ค่ะได้ค่ะปู่คะ
บ่ออกไปได้ก็ต้องออกตัวหนึ่งไม่จะไปประเทศลาวมือขึ้นซะ
บ่แน่ล่ะค่ะปู่คะ
ไปลาวอำเภออื่นเนาะมันบ่
ค่ะปู่
เอาไปซื้อลาวไว้น้ำก็ได้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ซื้อลาวไว้น้ำก็ได้มืออื่นเพราะว่าเลขแบบนี้มันมักออกของเพิ่นเด้
ค่ะ
มันมีเท่านี้แหละ
ค่ะปู่มี14กับ61นะคะปู่คะ
14กับ61
ได้ค่ะปู่คะ
เดี๋ยวคันเพิ่นมาบอกเดี๋ยวปู่สิ
อืม
เข้าไปหาดอกคงสุดท้ายเนาะ
ได้ค่ะ
หรือว่าคันเพิ่นมาบอก แนวทางอันประเทศลาวปู่ก็สิบอกดอก
ค่ะปู่คะ
ว่า24ปู่มั่นใจได้ออกอีหลีออกเลขลาวแม่
ค่ะ
โอ้น้อเห็นบ่ได้บอกเดียวเลยเนาะยามมันเพิ่นให้สิคักๆจังดอก
ค่ะปู่
หาว่าเป็นหยังดอก
<laughs> ค่ะ
แต่มันมีโอกาสไปเรื่อยๆอยู่ดอกเนาะแม่นบ่
แม่นค่ะปู่คะ
เดี๋ยวปู่สิส่งให้มึงเด้อ
ได้ค่ะ
แล้วค่อยไปให้ FC ของมึงตีซอยกันเอา
ค่ะปู่
แต่ว่าเลขก็งามคักอีหลีว่ะ
ค่ะปู่
งามคักอีหลีบ่เป็นตาภาคของเพิ่นดอกแต่ว่ามันสิมาลาวสิมาประเทศไทยแหละ
ค่ะ
แต่ว่าก็ซื้อไว้รถลาวก็ได้ ส่วนมากมันเพิ่นให้ทั้งน้อยทั้งลาวอยู่ร่วมกันนะ
ค่ะปู่
เห็นว่าผู้ให้71กับ61เห็นบ่ออกเที่ยวออกแต่หาน้อยจนทุกมื้อนี่เห็นบ่
ค่ะปู่
71ก็มาว่าซั่นมาละน้อย2น้อย3น้อยก็มี ออกดีจ้ะ
ค่ะ
มีหยังอีกบ่บัดนี้
บ่มีนะคะปู่คะ
ได้เวลาแล้วบ่
ได้เวลาค่ะปู่
เอาซั่นก็โชคดีเด้อกับแนวทางของปู่เด้อ
ได้ค่ะปู่ขอบคุณปู่หลายๆค่ะกราบนมัสการนะคะ
อาสาธุเจริญพร
สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่โคราชนะคะไปพี่น้องคะแนวทางมันนี้ของปู่ค่ะ14กับ61ค่ะพี่น้องคะ14แล้วก็61นะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ สำหรับแนวทางของปู่ค่ะงวดที่ผ่านมานะคะ ปู่เราไหลาง61เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ลาง61มาออก26เนาะสำหรับลางสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะก็เลยของปู่ผิดไปแต้มหนึ่งนะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้ค่ะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะสำหรับแนวทางจากปู่โคราชวันที่1สิงหาคมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทาง จากปู่โคราชนะคะอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่โคราชค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกด ติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ